นี่อยู่กับพี่โอมชาตรี
แรกคือเพลงแรก
นี่ต้องย้ายสังกัด
เราก็อยู่ต้องภู
ต้องย้ายสังกัด
อยู่ต่อแล้วก็แอนต่อเลยเป็นทุกอย่างเลย
ไหว
3เพลงเล่นเพลงละ2 นาที เล่นเร็วๆเลยไหม
มาเลยลูก ไม่ดีจัง เราได้เร็วไหมกีตาร์
ถ้ามันแซง
ของภาวนาจำ
ได้สิครับมันได้อยู่แล้วแอนเงียบ
ไม่เอา
น้ำแข็งอย่าออกหน้าออกตา
กัน เอาไม่งั้นก็แอร์แล้วก็ต่อแข่งถ้างั้น ทำไมจะรีบไปไหน
เขาจะต้องไปดูไอ้นี่กัน
ตั้งใจ
ไป
อันนี้เพลงเดียวเลยนะครับ
อันนี้เพลงเดียว
แค่6:30เองแกแล้วพี่เป้ารีบไปไหนพี่เป้าก็อยู่กับ
กูเล่นมึงต่อเป็นเนสไป
เอา
พี่แอนจะรีบกลับนะ
เดี๋ยวหาเพลงนี้แก้ก่อน มีของแตงโม
มีอะไรกัน
เดี๋ยวก่อน
ถามพี่เป้า
ร้องสดนะครับ ต่อจะร้องสดนะครับ
ที่ตอนหาคนก็ตก
พี่เป้า
มันได้มันชุบ
ทุกคนรีบหมด
ดูจาก แตงโมต่อ
กี่โมงแล้ว